สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว EP 29 แล้วนะครับผมมีป่ะหีได้ป่ะหี29 ได้นะครับฮัลโหล ต้องขออภัยด้วยนะฮะรายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ทั่วโลกทั่วโซเชียลทุกอย่างมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งเล่าให้ฟังว่าสาระแบบเร็วแล้วก็สาระแบบเต็มเป็นอย่างไรนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับและอย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชร์ที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะขอรับกับผม วันนี้เอาดอกันอีกแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่เหมือนตอนอยู่ที่ในอินสตูนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับวันนี้เราเอาดอกันมา ครับผมไปดูเนื้อหากันดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลามากๆครับไป ไม่ซูมนะ แพทย์เตือนคนกินยาคลายกล้ามเนื้อต้องรู้นะครับคุณหมอเตือนเองใครกินยาคลายกล้ามเนื้อเป็นประจำต้องรู้เรื่องนี้นะครับจะเป็นยังไงต่อไปไปดูเนื้อข่าวสั้นๆกันดีกว่านะครับ คุณหมอเอามาเตือนภัยนะครับใครที่ชอบทานยาคลายกล้ามเนื้อบ่อยๆต้องระวังไว้นะครับจะต้องทานยาหรือกินยาไม่เกิน5วันครับหากกินไปเกิน5วันแล้วต้องพักก่อน 2-3 วันครับหากกินไปนานๆอาจทำให้ไตวายเช่นกันนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีจากคุณหมอแล้วก็ผมเอามาเรื่องนี้มาเล่าให้นะฮะก็ไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจในเนื้อข่าวกันบ้างครับไป เอาละฮะใครที่กินยาคลายกล้ามเนื้อเป็นประจำครับต้องอ่านเรื่องนี้หรือฟังเรื่องนี้นะครับนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยนะครับหรือหมอวีนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคสมองและระบบประสาทครับเผยคลิปเตือนผู้ที่ทานยาคลายกล้ามเนื้อเป็นประจำมีเรื่องที่ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ หลายคนมักกินยาคลายกล้ามเนื้อเป็นประจำครับด้วยคิดว่าจะช่วยคลายปวดลดเมื่อยเช่นเดียวกับคนไข้ที่มาตรวจรักษากับคุณหมอเช่นเดียวกับในคลิปครับเขาจะกินยาคลายกล้ามเนื้อทุกวันวันละ1เม็ดเพราะมีอาการปวดหลังนะครับ แต่หมอวีกล่าวไว้ว่านะครับยาคลายกล้ามเนื้อครับไม่ได้มีไว้สำหรับกินเพื่อป้องกันอาการปวดครับเพราะฉะนั้นครับผู้ที่ไม่มีอาการปวดไม่ควรกินครับเมื่อปวดค่อยกินครับและยาคลายกล้ามเนื้อมีส่วนผสมของพาราเซตามอลเพราะฉะนั้นครับไม่ต้องกินติดต่อกันเกิน5วันครับถ้ากินเกิน5วันแล้วนะครับต้องพักก่อน 2-3 วันครับหรือพักเป็นสัปดาห์ได้ยิ่งดีครับเพื่อให้ตับกลับมาทำงานได้ดีนะครับ หากกินยาคลายกล้ามเนื้อต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับเป็นระยะเวลานานครับอาจทำให้ไตวายได้นะครับโอ้โหต้องระวังเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นครับยาคลายกล้ามเนื้อกินเมื่อมีอาการปวดก็พอแล้วนะครับคือกินให้หายพอหยุดปวดก็เลิกทานนะครับแต่ต้องไม่เกิน5วันครับรับพักระยะเวลา2ถึง3วันครับและเป็นไปได้จะควรพักเป็นสัปดาห์จะยิ่งดีนะครับ ทั้งนี้ครับนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยครับหรือหมอวีครับถ่ายทอดความรู้ด้านการแพทย์เป็นประจำครับโดยอัดคลิปโพสต์เป็นสาธารณะผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับวีรพันธ์ครับ แล้วก็สุวรรณามัยครับก็คือตามชื่อภาษาอังกฤษเลยครับซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนครับท่านใดสนใจเรื่องสุขภาพติดตามคุณหมอไว้ได้เลยนะครับก็เป็นข้อมูลที่ดีและมีประโยชน์กับเราแน่นอนครับติดตามไว้นะฮะ การทำ IF เสี่ยงตายนะครับจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 90% นะครับไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่าครับว่าเป็นอะไรยังไงครับไป เอาละฮะการทำ IF เสี่ยงตายจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 91% จริงหรือไม่ครับชวนอ่านงานวิจัยก่อนเชื่อนะครับการจำกัดเวลากิน 8 ชั่วโมงครับมีความเสี่ยงที่ท่านจะตายจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 90% นะครับเพื่อนๆทำ IF กันอยู่หรือเปล่าครับเมื่อคืนครับรวมถึงเมื่อเช้านี้นะครับหลายคนน่าจะได้อ่านพาดหัวข่าวรายงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับขณะกำลังทำ IF อยู่ผมเองก็เช่นกันครับ โดยในความคิดแวบแรกครับออกฟาสตอนนี้ทันไหมครับเรากำลังมาถูกทางหรือไม่ครับและจะวางแผนมื้อถัดไปอย่างไรครับแต่ช้าก่อนนะครับเวลาได้ยินข่าวงานวิจัยใหม่อย่าเพิ่งเรียบร้อนเชื่อนะครับเพราะต้องเข้าไปอ่านงานวิจัยกันก่อนนะครับ โดยงานวิจัยดังกล่าวครับมีชื่อเต็มว่านะครับความสัมพันธ์ระหว่างการจำกัดเวลาบริโภคอาหาร 8 ชั่วโมงครับกับอัตราการตายจากทุกสาเหตุและอัตราการตายเฉพาะโรคนะครับโอ้โหชื่อนี้โหดจัดเลยฮะของมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทงนะครับซึ่งนักวิจัยเผยแพร่ผลการศึกษาในงานประชุมวิชาการของสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 มีนาคม 2567 นะครับโดย AHA ครับนำงานวิจัยนี้มาเผยแพร่ต่อผ่านเว็บไซต์โดยบรรณาธิการระบุหมายเหตุว่าเป็นผลการศึกษาเบื้องต้นครับจนกว่าจะได้รับการตีพิมพ์ในวารสารที่มีกระบวนการการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญนะฮะ โดยงานวิจัยนี้ครับนักวิจัยค้นพบอะไรบ้างนะครับผลการวิจัยประเด็นสำคัญตามที่ AHA สรุปทั้งหมดมี 5 ข้อดังนี้ครับ 1 ครับการจำกัดเวลากินน้อยกว่า 8 ชั่วโมงต่อวันมีความเสี่ยงที่จะตายจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 91% นะครับ 2 ครับความเสี่ยงที่จะตายจากโรคหัวใจที่เพิ่มขึ้นจากการกิน 8 ชั่วโมงยังพบในผู้ป่วยโรคหัวใจหรือโรคมะเร็งนะครับ 3 ครับในผู้ป่วยโรคหัวใจการกิน 8-10 ชั่วโมงยังสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่จะตายจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้นอีก 66% นะครับ และ 4 ครับการจำกัดเวลากินไม่ลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุครับ และ 5 นะครับการกินอาหารมากกว่า 16 ชั่วโมงต่อวันสัมพันธ์ต่อความเสี่ยงที่จะตายจากโรคมะเร็งที่ลดลงในผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับเฮ้ยจริงเหรอ เพราะฉะนั้นครับแสดงว่าการทำ IF ที่เข้มข้นกว่าสูตร 16/8 ครับช่วงกินน้อยกว่า 8 ชั่วโมงมีความเสี่ยงที่จะตายจากโรคหัวใจที่เพิ่มขึ้นครับทั้งในคนทั่วไปและผู้ป่วยโรคหัวใจหรือโรคมะเร็งครับโดยคำว่าเพิ่มขึ้นครับเป็นการเปรียบเทียบกับกลุ่มตัวอย่างที่ไม่จำกัดเวลากินครับวงเล็บครับช่วงกินอาหาร 12 ถึง 16 ชั่วโมงนะครับ และเมื่อเข้าไปอ่านตารางผลการศึกษาการตายจากโรคหัวใจในกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดครับพบว่าการกินน้อยกว่า 8 ชั่วโมงมีความเสี่ยงครับก็คือเป็น hazard ratio นะครับ HR ครับเท่ากับ 1.91 ครับช่วงความเชื่อมั่น 95% ครับ 1.20 ถึง 3.03 ครับอย่างมีนัยสัมพันธ์ทางสถิติครับ p value ครับเท่ากับ 0.006 ครับซึ่งตรงกับที่พาดหัวข่าวว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 91% นะครับ ส่วนการกิน 8-10 ชั่วโมงครับ HR เท่ากับ 1.25 ครับวงเล็บครับช่วงความเชื่อมั่น 95% 0.92 ถึง 1.71 ครับไม่ถือว่ามีนัยสำคัญทางสถิตินะครับแสดงว่าคนทั่วไปสามารถทำ IF สูตร 16/8 ในช่วงที่กิน 8 ชั่วโมงถึง 10 ชั่วโมงครับไม่มีความเสี่ยงที่จะตายจากโรคหัวใจนะครับอ๋อ 4 ครับนักวิจัยศึกษาอย่างไรครับแต่การนำผลวิจัยนี้ไปใช้จะต้องประเมินความน่าเชื่อถือก่อนครับซึ่งต้องอ่านถึงวิธีการวิจัยและถ้ารูปแบบการวิจัยน่าเชื่อถือจะต้องพิจารณาก่อนว่ากลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยนั้นๆตรงกับเราหรือไม่ด้วยครับหรือไม่ตรงนะฮะ AHA สรุปวิธีการวิจัยนี้ไว้ 4 ประเด็นดังนี้นะครับ 1 ครับการวิจัยใช้กลุ่มตัวอย่างเป็นผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาอย่างน้อย 20,000 คนอายุเฉลี่ย 49 ปีนะครับ 2 ครับกลุ่มตัวอย่างได้รับการติดตามค่ามัธยฐานเวลา 8 ปีและนานสุดถึง 17 ปีนะครับ 3 ครับข้อมูลที่ได้จากการสำรวจสุขภาพและโภชนาการระดับชาติครับกลุ่มตัวอย่างอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไประหว่างปี 2546 ถึง 2561 ครับและตอบแบบสอบถามการบริโภคอาหารย้อนหลัง 24 ชั่วโมงครับจำนวน 2 ครั้งภายในปีแรกของการเข้าร่วมโครงการนะครับ 4 ครับกลุ่มตัวอย่างเป็นเพศชายและหญิงอย่างละครึ่งครับเชื้อสายแบ่งเป็นชาวผิวขาวที่ไม่มีเชื้อสายละติน 73.3% ครับและมีเชื้อสายละติน 11% ชาวผิวดำไม่ได้รับเชื้อสายละติน 8% และอื่นๆ 6.9% นะครับแสดงว่างานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงสังเกตครับ Observe Study นะครับคือผู้วิจัยเก็บข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างแล้วติดตามว่ากลุ่มตัวอย่างนี้ตายจากโรคหัวใจมะเร็งหรือสาเหตุอื่นๆหรือไม่ครับแต่ยังมีน้ำหนักน้อยกว่างานวิจัยเชิงทดลองครับคือผู้วิจัยจะต้องแบ่งกลุ่มตัวอย่างทดลองทำ IF และไม่ทำ IF เปรียบเทียบกันเหมือนการทดลองวัคซีนโควิด -19 นะครับเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนครับ โดยจุดแข็งของงานวิจัยนี้คือจำนวนกลุ่มตัวอย่างหลักหมื่นคนนะครับแต่มีจุดอ่อนที่สำคัญคือข้อมูลการกินเป็นแบบตอบแบบสอบถามให้ตอบด้วยตัวเองแบบย้อนหลังนะครับซึ่งอาจมีความผิดพลาดจากความจำของผู้ให้ข้อมูลครับและความสม่ำเสมอของการกินในรูปแบบนั้นๆครับเพราะเป็นการตอบแบบสอบถามเพียง2ครั้งนะครับโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะดังนั้นครับยังสรุปไม่ได้ชัดเจนว่าการทำ IF เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจหรือไม่นะครับ และ 5 ครับเราควรทำ IF ต่อหรือไม่ครับผลจากงานวิจัยถือเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการวิจัยในอนาคตครับเช่นการวิจัยประชากรเอเชียว่าผลการศึกษาสอดคล้องกันหรือไม่ครับการวิจัยกลไกทางชีวภาพการจำกัดเวลากินเชื่อมโยงกับการตายจากโรคหัวใจอย่างไรครับและข้อมูลเชิงประกอบการตัดสินใจการทำ IF ซึ่งผู้ป่วยควรปรึกษาแพทย์เป็นรายกรณีก่อนเปลี่ยนแนวทางการรักษานะครับ และนอกจากนี้ครับยังคงต้องรอบทความนี้ให้ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญและตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ก่อนครับแล้วเราเข้ามาคุยกันต่อกันอีกรอบว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรแต่มาแจ้งข่าวให้รับทราบไว้แค่นั้นพอครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้นะครับก็เป็นวารสารหรือว่าเป็นการตีพิมพ์หรือเป็นการบอกกล่าวหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นก็มีวิจารณญาณในการรับชมหรือว่าในการรับฟังนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเตือนหรือเป็นการสื่อสารหรือเป็นการที่ออกมาบอกไว้ว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนครับสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลครับมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสมดุลครับอย่าไปเยอะเกินอย่าไปน้อยเกินให้เราทำพอดีพอดีแล้วมันจะดีเองนะครับในเรื่องของการกินในเรื่องของการทำสิ่งอื่นๆนะครับมันก็จะเป็นการที่เราสามารถเอาสิ่งนั้นมาประยุกต์ใช้กับสิ่งรอบๆตัวคือรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ แปลว่าอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ครับ <laughs> ล้อเล่นครับรู้ไว้ก็อย่างน้อยให้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันดีกว่าการเอาไปใส่ไว้แล้วไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับก็ขอขอบคุณครับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีรับฟังและยินดีปรับปรุงครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับกระผม ก็ขอให้มีความสุขและขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกคนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าและพรุ่งนี้ก็มีอีกคอนเทนต์หนึ่งครับรอดูกันได้นะครับผม Reaction ไปครับขอบคุณด้วยทุกคนด้วยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ปิ๊กกุ๊ก